เชียร์อยู่นะครับ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มในส่วนของลำดับการ
นะคะและตามมาด้วยป้ายโรงเรียนนะคะป้ายโรงเรียนนะคะผู้ถือป้ายนะคะ
ปรัชญาทองนักเรียนชั้นม หนึ่ง สอง และเด็กหญิงจอมขวัญขาวดำนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสี่ครับ
ค่ะตามด้วยที่ตัวคุณนะคะเนื่องจากสถานการณ์นะปีนี้นะคะเราได้เห็นสถานการณ์นะคะหลากหลายที่ธรรมชาติ
ไม้มีคุณค่าสามลายครับคนถือป้ายก็ถือว่าสวยหล่อนะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะ
ผู้ถือป้ายครับนายยานวิทย์ไพศาล
เลยนะคะแล้วก็ตุงนะคะนี้นี่คือขบวนสีชมพูนะคะตามมาติดๆค่ะขบวนทะเล
เสพติดดับอนาคตครับขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองด้วยครับ
อ่า คนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดถูกต้องนะคะเราเด็กไทยบ้านบ่อวิน
เศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งการเกษตรนะครับที่เป็นข้าวปลาอาหารนะครับจะมีผักสวนครัวด้วยครับ
ปลูก
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อมด้วยคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรง
ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน นักเรียน
อ่า
อ่าสีเขียวลงสนามแล้วนะครับในส่วน เออ เขียวครับสีเขียวมาเลยเฮ้ยสีฟ้ามายังไงยังไงสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้านะครับสีฟ้า มาแล้วครับมาแล้วครับสีชมพูครับสีชมพูสีฟ้ายังไงสีชมพูสีฟ้ายังไงสีเขียวสีเขียวเลยครับสีเขียวเลยครับ เอาไปแล้วนะ
ทาง ผู้จัดการนะคะจาก บริษัทนะคะได้ให้เกียรติมอบเหรียญโรบินสันนะคะ